วันนี้จะเอาความลับมาบอกเลยว่า คุณจะต้องเปลี่ยน mindset นี้ก่อน ถ้าคุณยังดำรงชีวิตอยู่ใน mindset นี้ คุณแม่งไม่มีทางรวยเลย ข้อที่หนึ่งเลยนะ คุณต้องเซตจิตคุณก่อน คุณจะต้องตั้งเป้ากับจิตของคุณก่อนครับ นี่เป็นเคล็ดลับเรื่องของจิตใจข้อแรกเลยนะ เคล็ดลับของมันคือมีความสุขในวินาทีนี้ครับ คุณต้องรู้สึกเหมือนสิ่งนั้นเป็นของคุณแล้วครับ ให้รู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นของคุณ 50 ล้านวันนี้ หรือ100 ล้านหรือเท่าไหร่ ให้รู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นของคุณในวินาทีนั้นแล้ว ข้อที่ 2 คือคุณต้องเป็นเจ้า คุณต้องเป็นเบอร์หนึ่งในวงการครับคนเดียวที่จะทำเงินได้มากที่สุด คือคนที่เป็น top ในวงการ คุณเป็น top ในวงการแล้วหรือยังคุณต้องตั้งเป้าตั้งแต่วันแรกว่าคุณจะเป็น top of mind คุณตั้งเป็นตัว top คุณจะได้ของที่ top ทั้งหมดของวงการ แต่ถ้าคุณไม่ตั้งเป็นตัว top คุณจะได้สิ่งที่เป็นของเหลือในวงการ คุณต้องเป็น top of mind ในใจลูกค้า ถ้าคุณไม่เป็น top of mind จบ วิธีการที่ถูกต้องเลยคือ คุณต้องทำให้ลูกค้ามาง้อขอซื้อคุณครับ ไม่ใช่คุณไปตื้อง้อขอลูกค้าครับ ถ้าคุณไม่อยากเป็นลูกน้องใครคุณต้องขายของเป็น คุณไม่มีความสามารถในการปิดการขาย คุณจะกลายเป็นเบี้ยในองค์กร องค์กรทุกองค์กรจะเชิดชูคนที่ขายของได้ คนส่วนใหญ่คิดว่าการขายเป็นเรื่องยาก คุณจะต้องเปลี่ยน mindset นี้ก่อน ถ้าคุณยังดำรงชีวิตอยู่ใน mindset นี้ คุณแม่งไม่มีทางรวยเลย